ครับ สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ่มบุญฮา Channel ครับ ครับ มาต่อ EP ที่ 2 จะมาสอน <coughs> วิธีถอด เปลี่ยนน็อตล้อ ว่า <coughs> จะถอดยังไง ถอดตัวไหนบ้าง ตัวนี้จะเป็นล้อหน้าของนิสสันฟรอนเทียที่ EP ที่ 1 ได้ <coughs> ทำการยกเกียร์ EP ที่ 2 <coughs> ก็จะได้มาทำการถอด เปลี่ยนน็อตล้อ ได้ทำการเช็คอุปกรณ์ทุกอย่างอะไรทุกอย่างที่เสียหาย มีอะไรบ้าง ที่จะต้องเช็คต้องทำครับสำหรับ <coughs> วันนี้ ได้ทำการถอดล้อออก จะได้มาทำการสอนวิธีถอดน็อตล้อ โดยช่างของอิ่มบุญฮา Channel นี้ได้ดูไปด้วยกันครับ ขอให้ FC ทุกท่านที่สนใจในด้านการบำรุงซ่อมรถ หรือ <coughs> สนใจในการที่จะเรียนศึกษาสายช่างไปด้วยกัน มาดูวิธีถอดเปลี่ยนน็อตล้อก่อนอื่นก็ต้องขั้นตอนแรกก็ต้องถอดล้อก่อน แล้วก็ขั้นตอนที่ 2 ก็ต้องมาถอดดิสเบรกแม่ปั๊มดิสเบรกออก ตอนนี้ก็แม่ปั๊มดิสเบรกก็ <coughs> ทำการถอดออกมาแล้ว ขั้นตอนที่ 3 ก็ต้องถอดตัวดุมตัวนี้แล้วก็ถอดลูกปืนล้อ ถอดลูกปืนดุมออก แล้วก็ดึงถอดแล้วก็ดึงจานดิสเบรกออก มาดูขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่ 3 ก็ถอดน็อตเพลาลูกปืนออก แล้วก็คลายตัวล็อก ของน็อตคลายตัวล็อกของน็อต ออกก่อน สำหรับ ถ้าคลายน็อตเสร็จแล้วเราก็ต้อง ถอด ดุมตัวนี้ออก ถอดยกลงมาเลย ตอนนี้ก็ จะได้ทำการถอดยกจะมีลูกปืน ข้างใน มีลูกปืนอยู่ ทั้งนอกข้างในอย่างละตัว ตอนนี้ก็ถอดยกลงมา ตัวน็อตล้อ ครับสำหรับน็อตล้อนี่ก็ มีทั้งหมด <coughs> อยู่ 6 ตัว ของรถนิสสันฟรอนเทียร์ได้ทำการ ถอดตัวน็อตออก คลายตัวน็อตออกก่อน วิธีทำก็ ดูไปตามขั้นตอน ครับ มาดูขั้นตอนที่ 4 ของการ ถอดน็อต ล้อ ขั้นตอนที่ 4 นี้ก็ต้องถอด <coughs> จานดิสเบรกออก จากดุมลูกปืน โดยจะมีน็อตยึดอยู่ 6 ตัว
พี่ก็อยากมีบ้าง
ใช้ น็อตเบอร์ 14 แล้วก็ คลายน็อต ล็อก 6 ตัวออก แล้วก็แยกชิ้นส่วน ออก จากตัว หลุมลูกปืน ทีนี้ ออกมาแล้วก็ เราถึงสามารถถอด น็อต ล้อ ได้ ตอนนี้ก็ได้ทำการถอด แยกชิ้นส่วนออก เพื่อจะได้ทำการเปลี่ยนน็อตล้อต่อไป ครับ ขอให้ FC ทุกท่านการเปลี่ยน อะไรต่างๆ ขอให้ FC ทุกท่าน ได้ติดตาม ของช่องอิ่มบุญฮา Channel นี้ได้ถ่ายทอด วิชา สายช่าง ให้ FC ประดับความรู้ไว้ ว่าการที่เราจะเปลี่ยนน็อต แต่ละตัวนี้ต้องถอดยังไงบ้าง ครับก็ให้ FC ติดตามตอนต่อไป ก็ มาดูขั้นตอนต่อไป มาเช็คดู แกนเพลาหน้าที่ ใส่ระบบล้อ หรือดุมเพลา ของ ล้อหน้าที่จะเปลี่ยนน็อต แกนยึดตัวหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็แกนเพลา ที่ใส่ลูกปืน จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็ถ่ายทำให้พี่น้อง FC ได้เห็นไปด้วยกัน ว่าถอดออกมาแล้วจะมีลักษณะยังไง ลักษณะแบบไหน การที่จะเปลี่ยนน็อต ล้อ ที่ ชำรุดเสียหาย เราต้องถอด ลักษณะแบบนี้ก่อน ก็มีหลายขั้นตอน ดังที่ลงคลิปไว้ให้ FC ได้รู้ ขอให้ FC ได้ติดตาม ต่อไป ครับสำหรับแกนเพลานี้ เวลาที่เราประกอบ ต้องทำความสะอาดก่อน ล้างให้สะอาด ไม่ให้มีเศษอะไร ติด แกนเพลานี้ก็ เวลาประกอบเข้าก็ ใส่ลูกปืน ใส่จระบีเข้าไป ถ้างั้นก็ ถ้าสกปรกจะทำให้ ลูกปืน จะอยู่ไม่นาน ทำให้ลูกปืนเสียหาย ก็ใส่จระบี อัดเข้าไปในลูกปืนให้เต็มที่ สำหรับแกน ล้อหน้า นี้ <coughs> ส่วนมากก็ จะมีน็อตล็อก ต้องเช็คดู ตัวหัวน็อตแล้วก็ เกลียว น็อตว่า สึกไหม หรือว่ามีอะไร ในตัวน็อตในเกลียวน็อต เราต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนที่จะประกอบ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอ ฝาก FC ทุกท่าน <coughs> กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอิ่มบุญ เฮฮา Channel นี้ ได้มีกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปให้ มาให้ท่านผู้ชม ได้ดู ได้ชม ครับ ก็ ขอลงไว้แค่นี้ก่อน ครับสวัสดีครับผม